ครับออกแถลงการเรียกร้องทุกฝ่ายยุติความรุนแรงในการชุมนุมทางการเมืองขณะที่นายกรัฐมนตรีตั้งนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลดูแลศอ.รส.นะครับแทนพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกหวังที่จะกระตุ้นความเชื่อมั่นจากนานาชาตินางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีบางส่วนได้หารือสถานการณ์ทางการเมืองร่วมกับพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยได้ประชุมหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นในปัจจุบันโดยพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกรองนายกรัฐมนตรีและนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยภายหลังการประชุมว่านายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้นายสุรพงษ์ทำหน้าที่กำกับดูแลงานด้านศอ.รส.แทนพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกเนื่องจากนายกรัฐมนตรีต้องการให้สร้างความเข้าใจกับนานาชาติ
และเพื่อ ให้ชาวต่างประเทศได้รับรู้และเข้าใจต่อสถานการณ์ภายในประเทศ ท่านนายกรัฐมนตรีจึงได้มอบหมายให้ ท่าน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ท่านสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล มากำกับดูแลงาน ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย ในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทศ ที่กำกับดูแลงานด้านการต่างประเทศ
สอดคล้องกับนายสุรพงษ์นะครับระบุว่าการทำหน้าที่กำกับดูแลงานบริหารราชการและชี้แจงข้อมูลข่าวสารของศอ.รส.เพื่อให้นายกรัฐมนตรีไปปฏิบัติหน้าที่ด้านอื่นเพื่อนำพาประเทศให้เดินหน้าเพราะการชุมนุมประท้วงส่งผลกระทบต่อภาพรวมของเศรษฐกิจของประเทศและภาพลักษณ์ของไทยในประชาคมโลกเป็นประเทศที่ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย
ท่านนายกรัฐมนตรี ได้มอบหมายให้กระผม ในฐานะรองนายกรัฐมนตรี ลำดับที่1เป็นผู้รับผิดชอบ กำกับดูแล และมอบหมายงานบริหาร และการชี้แจงข้อมูลข่าวสาร ของศอ.รส.เพื่อที่ท่านนายก จะได้ไปปฏิบัติหน้าที่ ในภารกิจที่สำคัญด้านอื่นๆ เพื่อที่จะนำพาประเทศไทย ให้ได้เดินหน้าต่อไป เพราะการชุมนุมประท้วง ได้ส่งผลกระทบต่อภาพรวมของเศรษฐกิจ ของประเทศไทย และภาพลักษณ์ของประเทศไทย ในสายตาของประชาคมโลก ที่ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย
ขณะที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับออกแถลงการเรียกร้องให้ทุกภาคส่วนยุติการใช้ความรุนแรงจากเหตุการณ์ชุมนุมอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนและเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตร่างกายและทรัพย์สิน โดยร่วมกันหาทางออกด้วยสันติวิธี และให้แถลงผลดำเนินการให้ประชาชนทราบทุกระยะ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม และเป็นการคุ้มครองสิทธิในชีวิตร่างกาย ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน ขณะที่ผู้ชุมนุมต้องสนับสนุนและความเคารพนับถือต่อการปฏิบัติหน้าที่ของสื่อมวลชน โดยไม่คุกคามการปฏิบัติหน้าที่ในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารต่อสาธารณะ พักสัก